พูดถึงเรื่องจับเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะเตือนไว้ก็คือพวกที่ไปทดลองเล่นโทรศัพท์ตามศูนย์ขายมือถือ ล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่ศูนย์ดีแทค ที่ห้างโรบินสันสาขาราชบุรีเนี่ยนะครับ มีมิจฉาชีพทำทีไปทดลองเล่น iPhone 5 นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ของศูนย์เผลอเนี่ย
ครับ
มิจฉาชีพคนนี้เนี่ย เอาถุงกระดาษเนี่ยมาบังไว้แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเอาไขควงหกเหลี่ยมเนี่ยหมุนน็อตออก
อืม
แล้วก็กระชากเอา iPhone 5 เนี่ยหลบหนีหายไปเลย
อืมอืมอืม
แล้วเนี่ยฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่
รูปร่างท้วมสูงประมาณ 165 เซนติเมตรนะครับคนที่ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินนะฮะ ที่เห็นในวงกลมกรอบสีแดงนะครับคนนี้แหละฮะ แล้วก็ไม่เฉพาะแต่ศูนย์นี้นะครับเพราะว่าพอตำรวจนำภาพนี้ไปสอบถามศูนย์อื่นๆอย่างที่กาญจนบุรีนครปฐมเนี่ยพบว่านายคนนี้เนี่ยเคยไปก่อเหตุมาแล้วทั้งนั้น
อืม
เนี่ยฮะ
นี่
คือเขาจะมีโต๊ะตั้งโทรศัพท์มือถือเครื่องทดลอง
ครับ
ให้ลูกค้าทดลองไปกดเล่นกดเล่นอันนี้ก็เข้าไปกดกดกดพอเผลอปุ๊บเอาไปเลยอะ
ใช่ใช่ร้านไอสตูเนี่ยเยอะ
อืม
ครับ
มันจะไวมากนะเขาจะถูถุงมาใบหนึ่งแล้ววางไว้บนโต๊ะบังไว้เสร็จแล้วไขน็อตออกแล้วก็ตัดสายด้วยเพราะพวกนี้จะมีสายต่อ
วางบนโต๊ะบังไว้
ถูกต้อง
อยู่ด้วย ก็ตัดทิ้งเลย
ครับ